ช่วงนี้หน่อไม้ออกเยอะมากๆค่ะ เรามาถนอมอาหารโดยการทำหน่อไม้ถุงแบบนี้กันนะคะ เอาเก็บไว้ออกมาจิ้มกับน้ำพริกแบบนี้ก็อร่อยดีนะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้กิมซุงที่สวนหลังบ้านของเราแตกหน่อออกเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นหน่อไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ ขอให้เขามีน้ำเนาะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่แทงหน่อขึ้นมาเยอะมากๆเลย ได้หน่อไม้มาแล้วเราก็มาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการเลยค่ะ แล้วก็นำหน่อไม้ที่เราหั่นเป็นชิ้นนะคะ ลงในหม้อนะคะ ตั้งน้ำเนาะ ตั้งไฟนะคะ เราจะต้มหน่อไม้ให้จืดเนาะ กิมซุงเขาจะจืดง่ายค่ะ ต้มแค่ 1-2 น้ำก็พอนะคะ น้ำขมๆน้ำแรกที่ต้มก็รินออกนะคะ ส่วนน้ำที่ 2 เราจะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเขาขึ้นนะคะ ตักใส่ถุงทั้งที่ยังร้อนๆเลยนะคะ ไม่ต้องพักให้เย็นเนาะ ส่วนถุงนะคะ เราก็จะแช่ในน้ำเย็นแบบนี้ ตักน้ำต้มนะคะ ให้ท่วมถุงนะคะ ให้ท่วมหน่อไม้ที่เราใส่ไว้ในถุงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ ตักตอนร้อนๆเลย แล้วก็รัดปากถุงค่ะ จากนั้นนะคะนำทิ้งไว้ข้างนอกหรือว่าไว้ในตู้เย็นก็ได้ พอจะเอาออกมาทานก็อุ่นร้อนนิดนึงนะจ๊ะ สูตรนี้จะไม่ทำให้หน่อไม้เปรี้ยว แล้วก็เก็บหน่อไม้ไว้กินได้นานๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะ